ให้พวก พวก คือฉันต้องขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเออนายช่วยเฝ้านี่แป๊บนึงนะ
เฮ้ยแล้วไอ้แผงเนี่ยมันทำไมเหรอ
เอาเป็นว่าอยู่เฉยๆนะฉันรีบกลับมา แล้วก็อย่าจับอะไรเด็ดขาดนะเฮ้ย
ไม่มีเมนูหอยเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับ และนี่คือ Please Don't Touch Anything หรืออย่าจับอะไรเด็ดขาดนะครับ หลักๆก็จะเป็นเกมที่มีกลิ่นอายคล้ายๆกับ Do Stop นะครับผมหรือว่า There is no game อะไรประมาณนั้นนะครับ คือจะเป็นเกมแบบ Point&click ครับ ให้เราแบบแก้ปริศนานะครับ หลักๆมีปุ่มสีแดงอยู่ตรงนี้ พร้อมกับปุ่ม Restart ตรงนี้ พร้อมกับคู่มือ ให้หยิบไขควง หยิบค้อนทำงานแล้วก็หนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดอ่างั้นกดปุ่ม คงจะไม่ได้ระเบิดจะไม่ปุ่มแดงๆนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเป็นเรื่องดีเท่าไหร่เลยนะครับ หลักๆก็กดปุ๊บมีสวิตช์เปิดสวิตช์ปั๊บสวิตช์กลับปิดไปไม่ได้ด้วยงั้นกดสวิตช์อีกรอบหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โอเค อ๋อ หลักๆก็เป็นการเก็บ achievement นะครับ นี่คือเป็นเป็นระเบิดนิวเคลียร์ อ๋อ และอันนี้คือปลดล็อกแล้วครับผม I love mushroom อ๋อ ฉันชอบเห็ดเซลก็เป็นเกมสั้นๆนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ทำการ restart อ่า ซึ่งแสดงว่าพวกจุดทั้งหมดนะครับผมเป็น achievement นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บได้ครบทั้งหมดก็ถือว่าดีนะครับ มานั่งหา puzzle กันต่อนะครับ ว่าที่เหลือคืออะไร หลักๆ คือให้หาไขควงนะครับผม แล้วผมจะไปหาไขควงจากไหน อันนี้คืออะไรอะครับ ใครเป็นคนบอก
โอ้ดีเยี่ยมไปเลยนายช่วยฉันมากเลยนะเนี่ยเออว่าแต่มันมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อะไรนะ วันสิ้นโลกนั่นเหรอ นายจะไปต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนจะใช้งานเจ้าเครื่องนี้นะ
คืออะไรอะครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่ๆก็ได้ไปอีกอันหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้กดกดกดอะไรเข้า คือเกมมันงงมากเลยนะครับเนี่ย restart สวิตช์แดงกดไปรอบหนึ่งโอเคครับถ้ากดสวิตช์แดงสองรอบ อ๋อโอเคครับแสดงว่ากดสวิตช์แดงได้หลายรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบเก้ารอบอ่ากดย้ำได้เยอะได้ไขควงไขควงน่าจะต้องมาเปิดแผงแล้วมั้งครับเหมือนจะมีรอยน็อตอยู่อันนี้มั่วนะครับไม่รู้เกมจะมีอะไรบ้างมีสีอยู่สี่สีเหรอถือว่าผิดใช่ไหมครับเหมือนรหัสผ่านจะไม่ถูกต้องนะครับโอเคงั้นตัวนี้ข้ามไปก่อนมีไขควงกับรูปหน้าคนเบลอๆนะครับตรงนี้โอเคถ้าเกิดสแปมปุ่มแดงไปเรื่อยๆล่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม การสแปมจะเป็นการไอ้นี่แล้วถ้าเกิดผมเอานี่มาตีจอ โอเคข้างหลัง มีสักอย่างหนึ่ง โอเค เกมซ่อนเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเกมซ้อนเกมและเกมก็ดีดออกมาเฮ้ คืออะไรอ่ะ achievement นะครับผมปลดล็อกครับ we are watching นะครับเราเฝ้ามองอยู่อ๋อคือเหมือนกับ Illuminati หรือเปล่าครับแล้วทำไมการที่ผมตีจอแตกมันถึงบังคับปิดเกมนะครับมี achievement ปลดล็อกครับ True Illuminati องค์กรลับที่มองอยู่หลังจอว่าเขามองเห็นทุกอย่างเนี่ยเหรอครับก็เป็นความลับที่แปลกตาดีนะครับผมจะไปเรื่อยๆแล้วกันครับจนกว่าไขควงจะออกจนกว่าค้อนจะออก นะครับผมจนกว่าทุกอย่างมันจะออกดูว่ากดไปเรื่อยๆปลดล็อกมาใหม่นะครับอันนี้ครับดันนี่ คืออะไรอะครับโอเคเกมแข่งมาแล้วครับหยิบไม่ได้ละเท่ากับได้สี่อันแล้วใช่ไหมต้อง restart ถ้าเกิดผมตีว่าทิศทางอันนี้นะครับผมคือสีนี้คือชี้ขึ้นสีนี้คือชี้เฉียงอ่ะนี่ นี่ นี่นี่ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเหรอ พอมีคำใบ้หรือว่า hint สักหน่อยไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ please don't touch อ่ะ นี่คืออะไรอะครับ just logo achievement ปลดล็อกเลยครับ just logo ไม่รู้มองเห็นกันไหมอ๋อ แค่จิ้มโลโก้แล้วก็ได้ achievement ด้วยเหรอ แสดงว่าต้องพยายามหมั่นจิ้มบ่อยๆสินะ อาจจะเหมือนว่าแป๊บเดียวนะครับทุกคนอันนี้ผมนั่งมาสิบกว่านาทีนะครับ แล้วเพิ่งจะมาแคะหลุดหนึ่งส่วนนะครับ มันจะมีเลขนะครับเป็นโรมันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องตะแคงมองนะครับ มันจะเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับ ถ้าเกิดตะแคงมองนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมไปแคปและบิดให้ดูนะครับ มันจะเหมือนเป็นเลขหนึ่ง สาม สอง สอง สาม หนึ่ง แคะนานมากนะครับ สรุปแล้วน่าจะเกี่ยวกับไอ้แผงเลขโรมันที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับหนึ่ง สาม สอง สอง สาม หนึ่ง อ่าโอเคครับโอ้โห อย่างยากครับ อย่าทำนะ คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ และอันนี้คือ เป็นเลขเคาะเคาะสักอย่างนะครับ ซึ่งกดแล้วก็ไม่เกิดผล แล้วถ้าเกิดเราสับ อันนี้ไปทางซ้ายออยเชีย <laughs> ทำไมมีแต่ตัวเลขแล้วผมไม่เก่งเรื่องตัวเลขด้วยเรื่องของเรื่อง เกี่ยวพันกับอะไรที่เป็นเลขสี่หลักหรือเปล่า อย่าทำสิ่งนี้ อย่าทำโอเคลอกออกได้อ้อใครคือ Peace and Leonard อะคืออะไรอะครับ หรือว่าอันนี้จะหมายถึงอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ครับผมชะแยงขึ้นนะครับ ตามเลขนี้ เป็นอันนี้โผล่มาต่างดาวบุกใช่ไหมครับ เป็น Space Invader อ่ะ ได้ไปอีกหนึ่ง เมื่อกี้ผมผลักอันนี้ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ผมผลักมาทางขวาล่ะ ก็จะเป็น Bender ศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดหลักอย่างนั้นเหรอเจ็ดหลักอย่างนั้นเหรอ เลขเจ็ดหลัก คล้ายคลึงกับคำว่า work ตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเทา สีดำ แต่มีเจ็ดหลักเหมือนกันนะครับ งั้นผมจะลองให้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 และหนึ่ง อ่า อันนี้คือ โดนหุ่นยนต์ยักษ์โจมตี Kill All Human นะครับ achievement ปลดล็อกอีกแล้วครับ ก็ถือว่าดี <laughs> วิเกมนี้บั่นทอนสมองจัดถ้าเกิดผมได้นะครับ ไขควงผ่านแล้ว ค้อนผ่านแล้ว อันที่สี่ผ่านแล้ว ขั้นบันไดผ่านแล้ว ยังขาดดาวสีแดงกับตัวเลขนะครับ ในข้อสามอยู่ โอ้ แล้วมันมีตั้งหลายอัน อะไรเนี่ย ให้ใส่ input เข้าไปหกหลักเหรอ ฮะ คืออะไรอ่ะ อ่า ให้กดปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วน่าจะ trigger ยังดีที่ผมพอจำได้อยู่นะครับ โอเค อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณที่ร่วมมือ คุณได้งานแล้ว อะไรอ่ะ สแตนลี่แสดงว่าเป็น Easter egg จากเกม Stanley Parable อะไรหรือเปล่าครับ เหมือนผมรู้จักเกมอยู่นะครับ แต่ไม่เข้าใจอ่ะ เกิดใครรู้จักเกมน่าจะเป็น Easter egg มั้ง อ่า โอเค ผลักทางนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดใช่นะครับ ผมก็อาจจะถูกต้อง แปด เอ็กซ์ สาม วาย หก เจ็ด มันแทบจะเป็นเลขเดียวครับที่มันมีสี่หลัก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันต้องการกี่หลักนะครับ ลอง แปด สาม หก และ เจ็ด อ่ะ ถือว่าถูกทางนะครับตรงนี้ ซึ่งสี่หลักตรงนี้ก็ ลองอันนี้ดูสิ ต้องจิ้มทั้งหมดกี่ทีนะครับ หกทีเหรอครับสอง สาม สี่ ห้าถ้าห้าอันจะ trigger ปิด คืออะไรวะแล้วตัวเลขตรงนี้ล่ะสอง สาม สี่ ก็ยังไม่ใช่ เอ๊โอเคครับทุกคนอันนี้ถือว่าแคะไม่หลุดนะครับต้องขอมาดูนิดนึงเขาบอกว่าเราต้องกดห้าหลักนะครับให้เป็น pentagram นะครับหรือเป็นดาวห้าแฉกดาวห้าแฉกนี่มันวัดยังไงนะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหม และคือยังไงอะครับที่แน่สัญลักษณ์นะครับผมมันมีสี่อันนะครับเหมือนตอนที่อ่าเขาเรียกว่าเราเจอกับอิลูมินาติเลยครับเป็นคราบเลือดเป็นคราบสีแดงนะครับแล้วก็หน้าคนอย่างนี้ให้เอาค้อนตีป่ะครับอ่าหรือว่ายังไงครับนี่คือได้แล้วใช่ไหมครับปลดล็อกสักอย่างนึงครับเป็นรูปหน้าบูชาซาตานครับดาวห้าแฉกและที่สำคัญนะครับรูปนาฬิกาทรายรูปดวงตารูปคลื่นน้ำแล้วก็รูปกุญแจต้องมี something แน่นอนครับผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหมนะครับแต่ว่าอ่าสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้อีกช่องทางหนึ่งอันนี้จะเป็นมันมีด้านล่างที่เหมือนจะเป็นเลขยกกำลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมการทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องกันนะครับว่าอะไรเท่ากับ D เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแปด สอง สาม สองถ้าใช่ก็ดีถ้าไม่ใช่ก็ถือว่าชงโง่นะครับแปด สอง สาม สอง ก็ยังถือว่าถูกแต่ก็ยังเจออะไรซ่อนอีกเลยโอเค แปด สิบสอง หนึ่งเก้าแปดสี่ ถ้าเรากดขวา คือดวงจันทร์แตกสลายเหรอครับพร้อมกับอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นภาพครึ่งหนึ่งเหมือน Back to the Future นะครับแค่อีกครึ่งหายไปผมจะลองทำอีกรูทหนึ่งแต่ว่ากดซ้ายดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ารอบนิ้วผลักซ้าย อ่าฮะ ย้อนกลับไป Back to the Future จริงๆด้วยนะครับเนี่ยเหมือน Rick and Morty ก็ไม่รู้เหมือนกันปลดล็อกมีจุดหนึ่งนะครับเพิ่งเหลือหลายจุดเลยอะแล้วคือต้องเอ๊ะแป๊บนึงนะครับผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตรงผมอยู่ๆก็เป็นลูกโผล่ขึ้นมานะครับที่ผ่านมาไม่มีมาก่อนนะครับ Paper Please เอออันนี้รู้จักสักทีพวกแอร์มันชื่ออะไรนะเอซิกหรือเปล่าใช่ไหมครับอ่าเราไม่ให้นายผ่านแบะ เฮ้ยเกมนี้มันมีเขาเรียกว่า Easter egg เยอะนะครับในแค่ส่วนใหญ่ผมไม่ get Glory to Arstotzka นะครับ <laughs> จริงๆมันอ่านว่า Arstotzka นะครับผมก็ติดปากมาแล้วโอเคครับแล้วแล้ว achievement ปลดล็อกตรงไหนอะมันมันไม่มีโชว์ขึ้นมานะครับหรือว่าต้องให้กดกดกดสีเขียวเหรอแล้วถ้าเกิดผมให้เขียวว่าจะเป็นยังไงอยากรู้อะ โอเคผ่านไปได้ไประเบิดเมืองฉันเลยในดนตรียังใช่เลยครับแค่จับมาทำให้มันกลายเป็นแบบแปดบิตนิดนึงแสดงว่าเกมนี้ที่มันแบบ Easter egg นะครับเยอะแยะหมดเลยครับได้ inspire หลายอย่างเลยสิ่งตัวนี้ครับเป็นข้อสังเกตที่เราไม่ได้ดูกันคำว่า grab นะครับมันสะกดผิดนะครับมันเป็น G R A B ถูกต้องครับแต่มันเป็น G R B B นะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสีนะครับเป็น green red blue blue นะครับเพราะว่ามันไม่มี yellow อยู่ตรงนี้อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ green red blue blue อ่าตรงนี้นี่เอง กลายเป็นยินหยางโลกกลับหัว ทำไมอะครับถ้าเกิดอย่างนั้นนะครับผมไอ้ตรงคำว่า grab เนี่ยที่มีความหมายถึงสีงั้นผมคิดว่าไอ้พวกตัวเลขเนี่ยสี่หลักเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับตรงนี้ก็ได้นะครับมันเป็นหนึ่ง สอง สี่ สามไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราสังเกตกันว่ามันเรียงผิดนะครับหนึ่ง สอง สี่ สามใช่ไหม อันนี้ก็ถูกต้องหรือเปล่ากลายเป็น black hole นะครับ แต่เท่าที่คิดไว้นี่ผมน่าจะได้ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย กี่เม็ดนะ สิบสอง สิบสาม เม็ด ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเบรกก่อนดีกว่าครับ อัดไปอัดมาจะชั่วโมงนะครับเนี่ย มันยังมีอีกหลายสิ่งนะครับ เท่ากับผมคิดว่าหน้าทางขวาผมเนี่ยเกือบครบแล้วนะครับ ขาดได้แค่แผ่นหนึ่งครับ ก็จะครบแล้ว ส่วนหน้าทางซ้ายนะครับ อาจต้องมาเติมอีกนิดนึงนะครับ โอเค ถ้างั้นนี่คือ please don't touch anything หรือได้โปรดเถอะอย่าจับอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอหั่นนะครับเป็นสอง part เล่นไม่ไหวครับ นี่เล่นไปเล่นมายาวจริงนะครับแถมปวดหัวด้วยใครดูจบชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เดี๋ยวมาต่อตอนสองแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วสมองตายแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับผม